วันนี้อากาศดีว่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสามวัน เวอร์เดือนใครอะ ตึง ตึงตึงตึง ตึง ตึงตึงตึง ตึง ตึง ตึงเฮ้ย ใครวะเฮ้ยเฮ้ย จะทำอะไรเฮ้ยเขาว้าวอ่ะ เราหนีกันเถอะ เฮ้ยล็อกด้วยนะ เฮ้ย รู้สึกไม่ดีมากเฮ้ยกระดูกหนี เฮ้ยน่าจะแกเข้ามาดิวะเฮ้ยอิสกับบรีรอยเลย มา เฮ้ยหมดข้อสอบเว้ยพวกเรามาช่วยแล้ว Well about you ready go dancing เฮ้ยเฮ้ยแกไม่ใช่พนมมิตรเว้ยเว้ยเฮ้ยเกียเพื่อนกูแตก สกิปดีดมดมดมยึดยึดเลยพวกแกตามฉันมาทำไม เฮ้ย ฉันจะฆ่าแกฉันจะตามแกไปทุกที่ฉันคือผีหลอกวิญญาณหลอนวง ผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ยหน้าที่เราตรงนี้ไม่ใช่เหรอ กู ใส่ เออช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย โอ้ โอ้ เมา ให้มัน เออ เอาละพวกเรา พร้อมแล้วนะ ไปเลยไททันสปริงเกอร์แมน ผมมาช่วยกันแล้วอืม โอ้ยโอ้ยว้าวุ่นเลยทีนี้ก็ว้าวุ่นแล้วโอ้ว้าวุ่นชิบหายเลย เฮ้ย ลูกยากชิบหาย มาต่อยกันนี่วะโอ้ย เออ เออ อืม เออโอ้ ไอ้สัสเอ้ย มันจะขยับตัวไม่ได้ โอ้ แก ไททันลอยล่างมาฉันจะยังไงแก โดนลม นี่ เดี๋ยวมาสมึง ใส่ฉันแกมันเป็นล้านล้านเนาะเออวันนี้งานแล้วเนี่ย วิดีโอยืนเฉยๆก็บ้า โอ้ฉันไม่ โอ้มึงขยันใจสังกิน มึงก็ยังบอกได้ เออ จะตายแล้วนั้นจะเป็นคนไม่ ว่าสิ่งนี้ดังเราเห็นบอลสิทธิ์แล้ว เราไปกันเถอะให้กับเรา นี่มันประตูพิเศษนี่นะ กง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  กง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  เฮ้ยเหี้ยอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย กอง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  กอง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  โอ้ย เฮ้ยแกมันใครอะกองเหรอ กองเล่น กอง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  เกิดอะไรขึ้น แกเป็นใครอ่ะ ตอนนี้แกอยู่ กับโลกของสกิบดี้กล่อง โลกที่น่ากลัว มีทั้งสัตว์ประหลาด ที่เป็นกล่อง แล้วก็กล่อง ที่เต็มไปด้วยกล่อง ที่มีแต่กล่อง เอาล่ะเราต้องรีบอพยพกันแล้ว ทีนี้เราก็จะหนีกันยังไงล่ะ ใช่แล้วเราจะหนีกันด้วยการอัศบริกาทำเชี่ยอะไรของกูฟังไม่รู้เรื่อง กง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  กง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  ง กง พิซซ่าข้างหลังอ่ะ โอ้ย กองเว้ยเลย เจ็บว่ะ โลกกูก็มีส้วมไอ้เหี้ยนี่กอง กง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  กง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 เออ จบแล้วชีวิต ที่ไหนวะเนี่ย เออฉันเกิดใหม่แล้วเนี่ย ทำไมกัน กอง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  กอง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  ชักโครก อาชิกัน ฉันจะทุบมันเลย โลกเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฉันอยากกลับไปโลกเดิมแล้วฉันอยากอยู่ที่นี่ ที่มันอันตรายเกินไป แล้วฉันก็ตบขาตัวเองด้วย แบบนี้ เอามาตัวอะไรวะน่ะ โกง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  โกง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  กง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  กงกงกง นี่มันกอง แบบเนื้อขาดแต่มันอึดไอ้สัตว์เอ้ย มันกองใหม่แล้วเนี่ย เฮ้ยฉันสร้างมันด้วย อะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้นโอ้ย ไหนวะน่ะ อื กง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 พี่ชีพกงกง ฉันอยู่โลกนี้ไม่ได้ กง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  กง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 โอ้ไฟไหม้โอ้ยโอ้ยน้ำมันตกอะไรวะน่ะ ไฟไหม้ไฟไหม้กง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  กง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  เพื่อนมันจะมาฆ่าฉันแล้วฉันยังไม่อยากตายหน้าหมีเอ้ย แกมันหน้าเหมือนหมีฉันก็เลย กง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  กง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  อ้า ร้อน อ้า ร้อนร้อนร้อน กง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  กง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  อยากจะโดนเซ็ตยอไหมหนูเอาหมัดขี้ควายไป หมัดทะลุควาย ดูหมัดอัศรี หมัดแต่งไป กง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 